หลังจากที่บริษัท เจ เอช อุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมเป็นหนึ่งในองค์กรสุขภาวะ หรือที่เรียกว่า Happy Workplace ตามโครงการเสริมสร้างสังคมขององค์กรแห่งความสุขภาคอีสาน ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ทำให้พนักงานที่นี่มีความสุขในการทำงานอย่างแท้จริง
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะครับ จะดีมีคุณภาพมันจะต้องต้นกำเนิดมาจากคนครับถ้าคนมีความสุขในการทำงานนะครับมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นผลิตภัณฑ์ที่เราออกมามันก็จะดีมีคุณภาพเราก็จะมาเน้นที่ความสุขในการทำงานก็ค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากนะครับคือพนักงาน ค่อนข้าง จะมีธรรมะนะครับเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะเมื่อก่อนนี่ก็ค่อนข้างจะ กินเหล้าสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้พอเรานำ Happy Soul Happy Society เข้ามารู้สึกพนักงานจะดีขึ้นเยอะพฤติกรรมในการ กระทำในอดีตเขาเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
บริษัท เจ เอช อุตสาหกรรม ดำเนินธุรกิจทางด้านการผลิตกระสอบทอสานจากพลาสติก เพื่อบรรจุข้าวสารและอาหารสัตว์ มีพนักงานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และได้นำหลักการสร้างความสุข แปด ประการ มาปรับใช้ในองค์กรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นเครื่องมือนำสู่องค์กรสุขภาวะ ยกตัวอย่าง Happy Body เพื่อกระตุ้นให้พนักงานได้ยืดเส้นยืดสายก่อนเริ่มทำงาน ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น และผ่อนคลายจากการนั่งทำงานนานๆ ตลอดจนส่งเสริมการตรวจสุขภาพประจำปี Happy Soul มีการสวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบและมีสมาธิก่อนปฏิบัติงาน เพราะในสายงานการผลิตบางขั้นตอนอาจต้องใช้สมาธิในการทำงานมากขึ้น เพื่อป้องกันการผิดพลาดซึ่งอาจส่งผลต่อผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังเน้นการปลูกฝังคุณธรรม เพื่อให้พนักงานเป็นคนดีมีความสุข Happy Brain ส่งเสริมทักษะองค์ความรู้เพื่อกระตุ้นให้พนักงานมีศักยภาพและมีความก้าวหน้าในการทำงาน
เวลาที่หายไปตรงนั้นเราก็ไม่ได้ว่าเสียในเรื่องของผลผลิตนะครับ เราก็สามารถนำความรู้ออกมาต่อยอดในเรื่องของการ หาวิธีการที่ทำให้งานมันได้ ได้เท่าเดิมแต่ใช้ระยะเวลาน้อย ลงเท่านั้นเอง เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้พนักงานหัวหน้างานผู้บริหารนะครับ มีความสุขร่วมกัน ถือว่าเป็นโครงการที่เยี่ยมเลยครับ
ดีนะที่พี่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ได้อะไรเยอะเข้ามาโดยที่พี่ไม่ต้องไปหาเวลากลับไปบ้านแล้วต้องไปวัด ใช่ไหมแต่พี่อยู่โรงงานอ่ะพี่ก็ได้สวดมนต์ทำบุญอยู่ที่นี่เลยคือมันสามารถเอาทั้งงานครอบครัวน่ะ มาทำร่วมกันกับทุกอย่างได้เลยที่นี่พี่ว่ามันเป็น balance of life ที่ที่ดีนะคะ
ในกลุ่มกิจกรรมความสุข แปด ประการนั้น องค์กรแห่งนี้ให้ความสำคัญกับ Happy Soul Happy Heart และ Happy Society โดยเน้นการสร้างคนดี และบ้านที่ดีไปพร้อมๆกับการมีส่วนร่วมของพนักงานและผู้บริหาร เพื่อให้ที่ทำงานเต็มไปด้วยความสุข
ในนิยามของคำว่า Happy workplace นั่นคือความสุขในหลาย ๆ มิติตั้งแต่ตัวคนของคนทำงาน บุคคลรอบข้างของเขาก็คือครอบครัวและก็สังคมของเขาเพราะฉะนั้นความสุขมันจะค่อย ๆ ขยายจากภายในตัวของเขาเองมาสู่คนรอบข้างแล้วก็สู่สังคมของเขาอะค่ะ สสส ให้การสนับสนุนนอกจากงบประมาณแล้ว ยังให้การสนับสนุนในเรื่องของสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์ต่างๆนะคะ แล้วก็ยังให้การสนับสนุนในส่วนของทีมงานนะคะ ถ้ามีในแง่ของการสัมมนา หรือในเรื่องของการอบรม หรือในการแบ่งปันข้อมูลเนี่ย ทางทีมสสสจะเข้ามาให้การสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ อันนี้ต้องขอบพระคุณสสสมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆเหล่านี้เนี่ย คงไม่ใช่แค่ภาคอีสานเท่านั้นเป็นทั้งประเทศเลยค่ะ
ความสุขเกิดขึ้นได้ในทุกๆที่ หากร่วมมือกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี ดังเช่น องค์กรแห่งความสุขที่บริษัท เจ เอช อุตสาหกรรมแห่งนี้ค่ะ